เฒ่า เฮาสิได้รถบ่นี่
เอาได้ตั๊วเนาะ เดี๋ยวเขาก็โทรมา เฮ้ย รอแม่
ก็อยากได้เนาะ
เนี่ย โทรมาแล้ว เฒ่า
ฮัลโหลจ้า
ฮัลโหลจ้า แม่นแม่ถือบ่จ้า
สิมาถืออิหยัง คิตตี้ได้นี่
โอ้ โอ้ ขอโทษจ้า แม่คิตตี้เนาะ เครดิตแม่เป็นแท็กซิ่งเด้อ
สิมาแท็กซี่อิหยัง คือบ่เคยขี่แท็กซี่จักเทื่อ
แท็กซิ่งจ้า แท็กซิ่ง ต้องใช้เงินดาวน์อยู่ 50,000 บาทนะจ้าแม่
บ่เอา บ่เอา
โอ้ย บ่เอาดอก บ่เอาดอก
หาหม่องใหม่ เอา เอามาซะเนาะ ไป
เอาละไหม
อันนี้ก็ได้ เอาละไหม ตัวนั่นสมเด็จง่วนเชียงไหม ไปบ่ เฮ้า
ไปก็ไปตั๊ว ไป
ก็นี่เด้ สมเด็จง่วนเชียงไหม ที่เพิ่นว่าออกรถบ่ได้เสียเงินดาวน์จักบาท
มันแม่นอีหลีบ่ ไป เข้าไปเบิ่ง
สวัสดีค่ะคุณพี่ มาเบิ่งรถบ่ค่ะ
แม่นครับ ออกได้อีหลีติ
ได้อีหลีจ้า เดี๋ยวเชิญกินน้ำกินกาแฟข้างในก่อนจ้า น้ำก่อนนะคะ เอาน้ำมาเสิร์ฟลูกค้าค่ะ คุณแม่
โอวัลตินกับกาแฟด้วยจ้า
จ้า กินน้ำก่อนค่ะ ใจเย็นๆ ค่ะ
โอวัลติน
มื้อนี้ลูกค้ามีปัญหาหยังมาปรึกษาเนาะค่ะ
ติดแท็กซี่
แท็กซี่บ่ค่ะลูกค้าคะ เอามาแท็กซี่ อ๋อ ค่ะ ค่ะ สมเด็จง่วนเชียงรับแก้ปัญหาค่ะ ลูกค้าได้รถไปขี่แน่นอนค่ะ ได้รถไปขี่แน่นอนเดี๋ยวลูกค้า มื้อนี้พกบัตรประชาชนมาบ่คะ พกมาอยู่เนาะ ไปค่ะ เชิญข้างในเลยค่ะ
ครับ
จ้า ว่าไงจ้า
มาเฮ็ดหยังครับมื้อนี้
สิมาออกรถนั่นล่ะ
อาชีพหยัง
เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ล่ะ ออกได้บ่
โอ้ย นั่นล่ะแนวมา เดี๋ยวเลย หยังมาแน่
มีแต่บัตรประชาชนออกได้บ่
ไสมาเบิ่งกันน่ะ มันเป็นจังได๋เนี่ย มาเบิ่งตรวจเครดิตจักบาทกันน่ะ ห่วย ยายซื้อได้อยู่ บัตรใบเดียวก็ซื้อได้แล้วนี่ เอาได้บ่คั่น
เอา เอา เอาเลย เอาเลย
เซ็นสัญญาเลยเฮา เอาเซ็น
แก้ว แก้ปัญหาได้จริง ติดแท็กซิ่งก็ออกได้
ไม่ต้องใช้เงินดาวน์
บัตรประชาชนใบเดียว
แจ๋ว
คุณแล้ว
ว้าว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานสมเด็จง่วนเชียงสาขาร้อยเอ็ดด้วยนะครับผม ใครสนจิตสนใจรถยนต์มือสองนะครับ ออกรถกับเราวันนี้ใช้เงินเพียง 0 บาทเท่านั้นนะครับ ทุกคันในร้าน เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เรายินดีคืนทุนให้สูงสุด 30,000 บาท